สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่ไม่สูบบุหรี่ว่าเป็นมะเร็งปอดได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อะไรที่ทำให้เขาเป็นนะฮะ แล้วเราจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ มี มีวิธีในการตรวจรักษายังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็เป็นมะเร็งขึ้นมาในปอดเนี่ยนะครับ มันเป็นได้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะเคยมีประสบการณ์คนใกล้ชิดเนี่ยก็อยู่ๆเป็นมะเร็งขึ้นมาโดยที่เขาไม่เคยสูบบุหรี่อะไรมาก่อนเลยนะครับ ถามว่าเออแล้วมันเป็นได้ยังไงนะครับ ก็มีหลายๆสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นได้นะครับ อย่างแรกที่เราเจอนะครับก็คือ การที่เขามีปัญหาในร่างกายแล้วก็มีความผิดปกติทางพันธุกรรมบางชนิดนะครับ ที่เจอเยอะๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียนี่แหละ อายุประมาณสัก สี่สิบ นิดๆผู้หญิงนะครับ ก็อยู่ๆเจอว่าเป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งปอดเนี่ยในคนกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า adenocarcinoma นะครับ แล้วก็มักจะมีการกลายพันธุ์ของยีนชื่อว่าชื่อว่ายีน อี จี เอฟ อาร์ นะครับ หรือ Epidermal Growth Factor Receptor นะครับ ซึ่งการกลายพันธุ์ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ มันเป็นการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่ เอ็กซ์ สิบเก้า กับ ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือการกลายพันธุ์พวกนี้นะฮะ มันจะทำให้ท่านเป็นมะเร็งปอดได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะชนิด adenocarcinoma แล้วถ้าท่านมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งของ อี จี เอฟ อาร์ พวกนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการรักษาแบบมุ่งเป้าหรือว่า targeted therapy เช่น ถ้าท่านที่รักษาอยู่นะครับ ไม่ต้องจำชื่อก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะรู้ชื่อก็ยกตัวอย่างเช่นยา erlotinib นะครับ ยา gefitinib อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีบางตัวก็เป็นยาตัวอื่นก็มีนะครับ afatinib อย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ในการรักษาคนที่มีการกลายพันธุ์ของยีน อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ถ้าเป็น adenocarcinoma นะฮะ แล้วก็จะเจอในคนเอเชียผู้หญิงอายุประมาณสัก สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ สี่สิบ บวกลบนะครับ ก็เจอได้นะครับ ถามว่าเออแล้วถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้เนี่ย มีอื่นๆไหมที่ทำให้เป็นมะเร็งปอดโดยที่ท่านไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ มีนะครับ ข้อแรกก็ง่ายที่สุดเลยนะครับ เป็น second hand smoker นะครับ คือท่านไม่ได้สูบเองแหละ แต่คนข้างๆท่านเนี่ยสูบจังเลยนะครับ คนในครอบครัวสูบตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ท่านอาจจะอยู่ใกล้เขาในช่วงที่เขาสูบ หรือว่าเขาอาจจะมีการสูบข้างนอกแล้วก็ติดเสื้อผ้ามา แล้วก็ท่านก็สูดดมเอาสารพวกนี้ตลอดเวลาก็มีโอกาสได้นะครับ มีโอกาสได้นะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกันเหมือนกันก็คือพวกฝุ่นธูปควันต่างๆนะครับ ที่เมืองไทยก็ตามศาลเจ้าต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นว่าเขางดการใช้ธูปแล้วก็ใช้ในปริมาณจำกัดไปค่อนข้างที่เยอะ ซึ่งก็ดีนะครับ มีการศึกษาในไทยบอกบอกว่าเออพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดบ้างนะครับ แล้วก็ประเทศจีนนี่ก็มีแน่นอนนะครับ พวกที่เขามีการหุงต้มอ่า หุงต้มต่างๆในบ้านนะครับ ที่ใช้เตาถ่านใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดมลภาวะ ซึ่งดูดสูดดมเข้าไปทุกๆวันเนี่ยก็เกิดมะเร็งปอดได้นะครับ อ่าเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่นะฮะสารเคมีต่างๆที่สูดดมเข้าไปยกตัวอย่างเช่นสารใยหิน asbestos asbestos ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคิดว่าคงไม่มีใครใช้แล้วนะครับแต่ถ้าในสมัยก่อนนี่ก็อาจจะมีบ้างนะครับพวกแร่ใยหินต่างๆนะครับ พวกโครเมียมหรือสารหนูอาร์เซนิกต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะต้องอยู่ในโรงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆท่านก็อาจจะต้องไปดูว่าโรงงานที่ท่านทำอยู่มีสารกลุ่มพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันจะต้องมีมาตรการในการป้องกันเวลาที่ท่านไปทำงานกับของแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ป้องกันก็อาจจะมีโอกาสเกิดมะเร็งขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะมะเร็งปอดนะครับมันเป็นมะเร็งที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ที่อยากเน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือโรงงานพวกนี้นะบางทีเขาก็มีกฎระเบียบอยู่แล้วว่าจะต้องป้องกันยังไงแต่ที่ผมเคยเห็นมาก็คือว่าพนักงานที่ป้องกันที่ทำงานเนี่ยนะครับเขาไม่อยากป้องกันเขารู้สึกว่ามันไม่สะดวกสบายเขาก็เลยไม่ป้องกันแล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นมะเร็งอย่างนี้ขึ้นมานะครับน่าเสียดายมากนะครับก็ ทำงานมาทั้งชีวิตแต่ว่าต้องมาจบชีวิตด้วยมะเร็งพวกนี้ทั้งๆที่มันป้องกันได้นะครับก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าโรงงานที่ท่านทำอยู่มันมีสารพวกเช่นโครเมียมสารอาร์เซนิกหรือสารหนูสารแอสเบสตอสหรือพวกแร่ยาหินอะไรปนๆอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับต้องไปดูตรงนี้ ต่อมาก็มี พวกกัมมันตรังสีต่างๆนะครับเช่นที่ปัจจุบันเจอบ่อยๆเลยนะครับแต่ว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันจริงหรือเปล่าก็คือกัมมันตรังสีเรดอนนะครับเรดอนนี่มันอยู่ในพวกอะไรบ้างนะครับก็ พวกน้ำบาดาลที่มันขังตัวอยู่นานๆเนี่ยก็มีได้นะครับหรือว่าพวกหินพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆโดยเฉพาะ ถ้า เราไม่มีการถ่ายเทอากาศที่ดีนะครับซึ่งผมก็ลองสงสัยอยู่ว่าเออยกตัวอย่างอย่างห้องผมอย่างเงี้ยมันเป็นห้องปิดนะครับมีการถ่ายเทอากาศแค่ช่องทางเดินอากาศที่อยู่ข้างบนเท่านั้นเองนะครับผมก็จะพยายามเปิดห้องแล้วก็เอาลมเข้ามาบ่อยๆเพราะว่าผมก็คิดว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับหรือถ้าท่านอยู่ในบ้านอะไรที่ปิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องได้นะครับเพราะมันอยู่ในปูนในอิฐในที่ก่อสร้างก็จะสามารถสร้าง ก๊าซเรดอนตรงนี้ออกมาให้ท่านสูดดมเข้าไปได้นะครับซึ่งถ้ามันมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งจริงๆท่านก็อาจจะมีส่วนนะครับซึ่งตรงนี้มันแก้ไขง่ายมากท่านก็เปิดให้ห้องท่านมีการถ่ายเทของอากาศบ้างนะฮะ ก็มันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับ มะเร็งก็ได้นะครับแต่ว่าในเมื่อมันเกี่ยวแล้ววิธีการแก้ไขมันง่ายมากเนี่ยท่านก็น่าจะต้องแก้ไขดีกว่านะครับเอาอากาศมาให้มันถ่ายเทจะดีกว่านะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ โรคปอดต่างๆนะครับเช่นถุงลมโป่งพองอันนี้แน่นอนนะครับคนที่สูบบุหรี่มากๆจนเป็นถุงลมโป่งพองนะครับก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดนะครับหรือบางคนเป็น เป็นความผิดปกติแต่กำเนิดนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่น อัลฟาวัน antitrypsin deficiency ซึ่งมันเป็นการขาดโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายนี่แหละครับทำให้เป็นถุงลมโป่งพองซึ่งถุงลมโป่งพองแบบนี้ก็เกิดมะเร็งปอดได้ง่ายขึ้นหรือท่านที่มีพังผืดปอดจากโรคพังผืดปอดชนิดต่างๆเช่นโรค ไอ พี เอฟ Idiopathic Pulmonary Fibrosis หรือ Pulmonary Fibrosis จากสาเหตุอื่นๆนะครับก็ มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นกว่าคนธรรมดาได้นะครับอันนี้ต่อให้ท่านไม่สูบบุหรี่ก็เกิดแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่า หรือว่ามลภาวะต่างๆที่ท่านจะสูดดมเข้าไปนะครับผมคิดว่าเออก็อาจจะมีส่วนเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออะไรที่เราสูดดมเข้าไปมันไม่ควรสูดดมเข้าไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยๆพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันแน่นอนทำให้เกิดการระคายเคืองของทางเดินหายใจนะฮะส่วนมันจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าส่วนประกอบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ท่านอยู่แถวๆนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ใช่ฝุ่นปกติเฉยๆธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันมีส่วนประกอบซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่นะครับถ้าส่วนประกอบนั้นมันมีส่วนที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ท่านสูดดมเข้าไปทุกวันก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้สูบบุหรี่เลยก็ตามนะครับอ่า ตรงนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของว่าเออถ้าท่านไม่สูบบุหรี่แล้ว เป็นมะเร็งปอดได้หรือเปล่าแล้วอะไรทำให้เป็นบ้างนะครับก็ อ่ามาสรุปกันอีกทีนะครับคือ สิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านดมอะไรแปลกๆเข้าไปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะครับ มีคนรอบตัวสูบบุหรี่นะครับ มีการใช้สารเคมีบางอย่างเช่นแร่ใยหินแอสเบสตอสนะครับแคดเมียมอาร์เซนิกสารหนูต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าก๊าซเรดอนซึ่งออกมาตามที่ต่างๆของบริเวณที่มันมีอากาศถ่ายเทไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นไปได้นะครับ มีโรคปอดชนิดต่างๆนะครับโรค พังผืดปอด pulmonary fibrosis หรือโรคพังผืดปอดจากสาเหตุอื่นๆนะครับโรคถุงลมโป่งพองไม่ว่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์ความผิดปกติทางด้านพันธุกรรมต่างๆหรือว่าท่านสูบบุหรี่มาในในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือเลิกสูบไปนานแล้วแต่ว่าปอดมันเป็นถุงลมโป่งพองไปแล้วเนี่ยท่านก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นกว่าปกตินะครับตอนนี้ก็ ก็เป็นเหตุที่ทำให้บอกว่าเออทำไม เราไม่สูบบุหรี่ในตอนนี้แล้วทำไมมันยังมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดอยู่อยู่ดีนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปก็คือคนผู้หญิงเอเชียอายุประมาณสักสี่สิบเนี่ยก็อาจจะเจอมะเร็งปอดชนิดที่เขาเรียกว่าเป็นอะดีโนคาร์ซิโนมาได้นะครับเพราะว่าเราเจอว่าคนกลุ่มนี้ มีการกลายพันธุ์ของยีนบางอย่างก็คือ ยีน อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งอันนี้เป็นยีนที่ต้องตรวจจากก้อนมะเร็งเท่านั้นนะครับไม่สามารถตรวจเลือดได้นะครับไม่มีการตรวจคัดกรองใดๆทั้งสิ้นที่สามารถตรวจภาวะนี้ได้นะฮะเราสงสัยมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกไอออกเลือดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตรวจนะครับหรือบางทีเอ็กซเรย์ปอดประจำปีแล้วก็ไปบังเอิญเจอก็มีนะครับ อ่าแล้วพวกนี้ถ้าสมมุติว่ามีการกลายพันธุ์ของยีน อี จี เอฟ อาร์ ก็มีการรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งจะดีกว่าการให้คีโมนะครับเพราะว่าผลข้างเคียงมันมักจะน้อยกว่านะครับ เราก็ได้ผลที่สูงกว่าถ้ามันมีการกลายพันธุ์นะครับถ้าไม่มีการกลายพันธุ์ก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ยาพวกยาคีโมอยู่ดีนะครับแล้วก็การรักษาร่วมกับวิธีอื่นๆเช่นการผ่าตัดหรือฉายแสงร่วมไปด้วยนะครับ โอเควันนี้ก็มาตอบคำถาม ว่าเออมีหลายคนคงสงสัยนะครับว่าเออเราไม่สูบบุหรี่แล้วทำไมมันเป็นมะเร็งทำไมบางคนเขาเป็นญาติเราเป็นคนรู้จักเราแล้วเขาเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมานี่ก็เป็น หวังว่าคงมาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามทิ้งไว้ได้ในข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ